กราบเรียนเชิญพี่วันนะครับ มาหลังโรงด่วนนะครับ
คุณวันนะครับคุณวันขึ้นมาบนเวทีด่วน
อยู่ไหน
ด่วนเลยนะครับ
ขอชูมือสูงเกียรติของพี่น้องชาววัดลำพญาอำเภอวังน้อย จังหวัดพระนครศรีอยุธยา พบและสัมผัสกับการไล่ลำระบำม้าจากทีมงานของสองพระเอกยอดกตัญญูน้องบูมอดิเทพและน้องแบดฟ้ารุ่งครับ มาตัวแรกพบและสัมผัสกับ พระเอกก็ได้ดาวร้ายก็ดีครับน้องเต้ยจักริน ศิลปินจากวิทยาลัยนาฏศิลป์สุพรรณบุรีครับ ตอนนี้ เล่นลิเกไปเรียนไปตอนนี้ก็ได้ดิบได้ดีเป็นถึงครูบาอาจารย์ สอนอยู่ที่โรงเรียนวัดสุวรรณภูมิที่เรียบร้อยแล้ว
แม่บอกสอนโรงเรียนวัด โรงเรียน อันดับหนึ่งของสุพรรณเลยนะครับ
ครับ
โรงเรียนสุพรรณภูมินะครับ
ครับผม ขอประทานอภัยนะครับอาจจะกล่าวผิดพลาดพลั้งไป ตอนนี้ก็สำเร็จไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับ แต่ด้วยใจรักทางด้านการแสดงครับก็มิอาจจะทิ้งผลงานการแสดงด้านหน้าเวทีไปได้ เดี๋ยวพบกับพระเอกหลายๆพระเอกครับด้านหน้าเวทีกับทีมงานของอดิเทพฟ้ารุ่ง กราบขอบพระคุณพระเดชพระคุณหลวงพ่อท่านเจ้าอาวาสวัดลำพญากราบขอบพระคุณคณะกรรมการทุกท่านครับที่ให้ความรักความเมตตาด้วยดีเสมอมาและหวังว่าคงจะเสมอไป กราบขอบพระคุณแม่ครัวทุกท่านเลยนะครับ ที่ให้การต้อนรับอย่างอบอุ่นกับทีมงานของอดิเทพฟ้ารุ่ง
ต่างคนก็ต่างหลากหลายลีลากันไป นะครับ ในหน้าเวทีพบกับน้องเต้ย จักรินนะครับ และติดตามไปด้วย พระเอกคุณภาพครับ กิตติกรชัยโย นะครับ พระเอกเมือง อ่างทองนะครับ
น้องใหม่ของทีมงานอดิเทพฟ้ารุ่งครับพระเอกเสียงอ้อนกิติกรชัยโย ตอนนี้ก็สอบบรรจุอยู่ในทีมงานของอดิเทพฟ้ารุ่งเป็นที่เรียบร้อยแล้ว วันนี้มาชมกันครับว่าลีลาการไล่ลำระบำม้า ของจังหวัดไหน จะสวยงามกว่ากันครับ คงไม่แพ้กัน แต่จะแตกต่างลีลากันไป กราบขอบพระคุณท่านผู้ชมทุกท่านเลยนะครับ ที่มานั่งเป็นแรงใจและแรงเชียร์ให้กับทีมงานของลูกหลานสุพรรณบุรี ขอให้ทุกท่านพบแต่ความสุขความเจริญนึกหวังสิ่งใดก็ขอให้สมความมุ่งมั่นปรารถนาเงินทองไหลมาเทมาเลยนะครับ สิ้นปีแล้วใครที่มีทุกข์มีโศกมีโรคมีภัย ก็ขอให้หมดไปในสิ้นปีนี้นะครับ เดี๋ยวเตรียมต้อนรับสิ่งดีๆกับปีใหม่ เรามาเขาน์ดาวกันวันนี้ครับ
นี่นะครับ จากสุพรรณบุรีก็มาถึงพระเอก เมืองอ่างทอง นะครับขอเสียงคนอ่างทองให้แล้ว
โอ้โหข้างหน้าทางนั้นเลย กราบขอบพระคุณครับ
สุพรรณเนี่ยสงสัยจะมีมาสองคนนะครับ
กราบขอบพระคุณครับที่ไม่เคยทอดทิ้งกันนะครับให้ความรักความเมตตาด้วยดีเสมอมา อยากรู้ความเคลื่อนไหวของทีมงานอดิเทพฟ้ารุ่ง นะครับ เข้าไปในเฟซของดาวเรืองยอดรักได้ครับเพราะว่าดาวเรืองยอดรักเป็นผู้จัดการทีมงานอยู่
มาถึงช่วงพระเอกเมืองโอ่งมังกรครับ
กราบขอบคุณครับ
วราวุธสุดที่รักนะครับ
กราบขอบคุณเสียงปรบมือ
จากบ้านโป่งราชบุรี พระเอกที่แสดงได้หลายบทบาทนะฮะ มากไปในฝีมือนะครับ
ไม่ว่าจะทำการแสดงบทไหนเขาทำได้ดีทุกบท มิหนำซ้ำยังมีความสามารถกำกับการแสดงได้ด้วย พระเอกหนุ่มจากจังหวัดราชบุรีครับน้องวราวุฒิสุดที่รัก นี่คือความสวยงามจากจังหวัดราชบุรีครับ มอบสู่สายตาท่านผู้ชม อีกสักครู่เดี๋ยวพบกับหัวหน้าผู้นำทีมงานครับสองพระเอกยอดกตัญญู น้องบูมอดิเทพและน้องแบบฟ้ารุ่งครับ
ผู้ชมที่ครับมาถึงช่วงพระเอกผู้นำทีมงานผู้น้องนะฮะน้องบูมอดิเทพครับรับใช้ผู้มีเกียรติที่เคารพรักทุกท่าน
กราบขอบคุณเสียงปรบมือเป็นกำลังใจให้กับน้องบูมอดิเทพ พระเอกยอดกตัญญูน้องครับ
ติดตามไปด้วยสองดาวตลกยาวเก้ายอดเต่าทอง
ช่วงนี้ชมการไล่ลำอัศวลีลาจากน้องบูมอดิเทพ นะครับ พระเอกผู้ไม่รู้จักคำว่าเหน็ดเหนื่อย เมื่ออยู่ด้านหน้าเวทีเขาเต็มที่กับงานการแสดง ถึงแม้ว่าจะมีอายุยังน้อยอยู่แต่ความรับผิดชอบด้านหน้าเวทีสูงเหลือเกินนะครับ การไล่ลำระบำม้ายอมรับนะครับว่าเหน็ดเหนื่อยนะครับ เพราะว่าต้องใช้สรีระของร่างกายกระโดดโลดเต้นไปตามจังหวะเพื่อความสวยงามด้านหน้าเวทีแต่เด็กเด็กคนนี้ไม่เคยบ่นนะครับ ขอเพียงให้ท่านผู้ชมกราบขอประทานอภัยเป็นอย่างสูงนะครับ บางครั้งอาจจะมีผิดพลาดบ้างเพราะเนื่องจากงานการแสดงเราทำการแสดงกันมาทุกคืนเลยตั้งแต่ออกพรรษา
ซ้อมลำหนักนะครับซ้อมลำเมื่อเย็นนี้
แล้ววันนี้ก็ซ้อมรำด้วยนะครับ
ซ้อมหลายชั่วโมง
เพื่อมอบเป็นของฝันวันปีใหม่ให้กับท่านผู้ชม
เพราะว่า ต้องรีบไปซ้อมนะครับแล้วก็การลำชุดใหม่นี่
อ่ะน้องบูมน้องบูมเติมพลังนิดนึงเติมพลังนิดนึง
ยอมรับว่า เหนื่อยมากนะครับ
อ๋อจะได้ไม่หลุดมือ
นี่นะครับ กำลังใจนะครับ
ทำฝัน
บอกแม่บอกเป็นห่วงจะได้ไม่หลุดมือลูกมือจะได้ไม่ล้า
ทำฝันให้ลูกชาย
นะครับ
กราบขอบพระคุณนะครับ
แม่ผมก็หลุด
เอาหลุดมาอีก
เฮ้ยมึงมึงมึงทิ้งมันไปเอง ทิ้งมันไปเองเออ มันไม่ได้เป็นอุบัติเหตุมึงตั้งใจอ่ะ
อ่อนแม่ใครแม่มันเว้ย
เออแม่ไก่แม่มันแม่มาเปล่าล่ะ
แม่ผมไม่มีเลย
เอายายนุ้ยแม่ใครอ่ะ
แม่ใครไม่รู้ละแต่เมียลุงดารา
นึกว่าแม่วราวุธซะอีกที่แท้เมียลุงดารานี่เอง
ต่างคนก็ต่าง รีลากันไป นะครับ จากการไล่รำในหน้าเวทีนะครับในท้องเรื่องประกาศิตกฤษดายิ่งดึกยิ่งสนุกยิ่งดึกยิ่งขำนะครับดูกัน ให้สนุกกับการแสดงในคืนวันนี้วันที่สี่มาพบกันที่วัดศรีสโมสร นะครับคลองเจ็ดหนองเสือ นะครับ มาแล้ว ม้าตะรุง นะครับ